เอาเลยฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft แล้วนะอยู่ Minecraft โปเกมอนนะครับเซิร์ฟเดิมนั่นแหละครับเซิร์ฟผมนั่นแหละนะก็วันนี้ เราก็มาหาที่สร้างบ้านใหม่กันซึ่งตอนนี้ผมอยู่บ้านกับไอ้ทอมมึงอะไรล่ะออกไปบ้านกูนะก็วันนี้นะครับเราก็จะมาสร้างบ้านใหม่กันเพราะบ้านหลังเก่าเนี่ยคือทุกคนรู้จักเยอะมาก นะพี่ไม่รู้ว่าพี่จะเอาความส่วนตัวพี่ไปไว้ไหนเลยอ่ะ ก็เลยขอย้ายบ้านละกันนะครับก็เลยขอมาอยู่กับ น้องทรามคนเดิมเพิ่มเติมคือ บ้านจนนะฮะก็ตามนั้นแหละปะ เดี๋ยวขอทุบไอ้นี่เคลียร์เป็นบ้านสักหลังหน่อยได้ไหมขอเคลียร์บ้านสักหลังก่อนอ่ะเดี๋ยวปูพื้นบ้านเฉยๆไม่ต้องเพิ่งทำหลังคา ซึ่ง part นี้นะครับเราจะไปตามหา biome ใหม่ๆแล้วตามหาโปเกมอนที่หายากๆกันซึ่งเราไม่รู้ว่าจะหาได้สักกี่ตัว ดี อยากไปหาจังวะ ฮะจะเจอหรือเปล่า ขอเจอสักตัวสองตัวก็ได้ แหม ไอ้สงตอนนี้เรามีบอลนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะแล้วก็ของใช้ทั่วไปเพราะฉะนั้นเราไปดีกว่าปะ เราจะใช้เป็นพิเจียน พิเจียนลูกพ่อไปพาพ่อไปหาบินหา biome ใหม่หน่อยลูก พี่พ่อต้องการ biome ใหม่ชิบหายเลยลูก ไปไปซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนไม่รู้นะมันอยู่ไกลมากก็คือผมมาไกลมากกับน้อง กับเอ็ดไทม์อ่ะนะครับเป็นคนเมื่อกี้ชื่อไทม์นะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในห้อง talk ด้วย ก็เลยอาจจะแบบเฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงคนอีกคนนึงพี่ไม่ได้เอาเขามา cast ด้วยเหรอไม่ฮะกูยิง <laughs> กูยิง มารีบไปดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงบรรยากาศงาน OS Caster Day คืองานมันก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะครับก็เป็น งานที่แบบกันเอง นะมี FC ไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็มีพวก caster ดังๆอย่างเช่นพี่คิวพี่แป้ง พี่อะไรนะ ชื่ออะไรอ่ะแคนสตาร์ทอสอ่ะพีบีอ่ะแล้วก็อีกคนนึงใครว่าพี่กัน กันเนอริซึมแล้วก็โอ้ไปเยอะมากครับไปเยอะมากมาก นะก็ตามนั้นนะครับเนาะพี่ก็ไปแล้วไป ได้ไปกินข้าวกับพี่คิวเอ็กคอร์ดด้วยเว้ยโอ้โหเยี่ยเป็นบรรยากาศที่แบบ เชดโดกูได้กินข้าวกับพี่คิวเอ็กคอร์ด <laughs> เยี่ยโอ้โหโคตรดีใจอ่ะดีใจที่สุดเลยโอ้โหได้กินข้าวกับพี่คิวนะฮาร์ฟนะฮาร์ฟดูไว้นะฮาร์ฟ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮาร์ฟแล้วก็พี่ขอประทานโทษน้อง ผู้หญิงคนหนึ่งด้วยนะครับที่พี่เซ็นลายเซ็นให้ไม่เป็นนะครับเพราะน้องเข้ามาขอลายเซ็นหน่อย แต่กูเซ็นไม่เป็นไงนั่นคือประเด็นไงเว้ย นะกูเซ็นไม่เป็น <laughs> ขอโทษด้วย เดี๋ยวให้พี่คิดลายเซ็นตัวเองออกก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอานะครับเนาะให้พี่ลายเซ็นตัวเองออกก่อนเพราะพี่ไม่ได้เตรียมเลยเลยเว้ยไปถึงก็ไปหาแชมป์ KRK แล้วก็ไปเที่ยวงานกันเลย ไม่ได้เตรียมอะไรกันไว้เลยอะไม่คิดว่าจะมีคนมาขอแบบถ่ายรูปไม่คิดว่าจะมีใครมาขอแบบขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแม่งมีเว้ยมีก็ อ้าวชิบหายเลยคิดเซ็นลายเซ็นให้น้องเขาไม่เป็นด้วย หน้าแตกไปเดี๋ยวกูอีบ้าเอ้ยเดี๋ยวข้างล่างนี้มีเลยโอ้โหไบโอมหิมะมันไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ ฮะโผล่พ้นออกไบโอมนี้ได้ละมั้งมาไกลเกินแล้วเนี่ย อ่ะอ้าวเซิร์ฟค้างอีกแล้วหายค้างได้แล้วโอเคไปบินต่อ โอ้โห ไบโอมบ้าอะไรมึงใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ไปรีบออกไปจากไบโอมนี้ ต้องการออกไปเฮ้ยเดี๋ยว โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ไบโอมเป็นหินปะเป็นภูเขาและเป็นหินซึ่งไบโอมนี้นะครับเป็นที่เกิดของ ริโอรุนั่นเองนะครับก็ซึ่งเดี๋ยวเราเดินหาริโอรุสักแป๊บหนึ่งเผื่อมันเกิดไง รู้มันไม่เกิดหรอกจริงๆแต่เผื่อมันเกิดไงเผื่อมันฟุกเกิดไง เผื่อมันแบบ อยู่ดีมันเกิดเฉยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอหาก่อน มีไหมตอนนี้ขอสักตัว ขี่โปเกมอนบินดูมันจะไม่ง่ายกว่าล่ะ ฮะไป บินดูดิ ขอสักตัวเถอะนะ ริโอรุจ๋า ริโอรุมีไหมไม่มีด้วย โอ้โหไม่เกิดเลยล่ะ ไม่คิดจะเกิดให้สักตัวเลยล่ะขอสักตัวเถอะนะ แม่สักตัวจะเป็นบุญตาเหลือเกินเกิดแค่ช้างครับผมแล้วก็มี เอ้ยโอ้โหลิงไฟโอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าตัวอะไรลิงไฟเกิด แต่เราไม่ได้ต้องการลิงไฟเราต้องการริโอรุ ริโอรุลูกพ่ออยู่ไหมลูกพ่อฮะลูก อยู่ไหมลูก มีหินสายฟ้าเต็มเลยอะฝั่งแถวเนี้ย โอ้โหลูก ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยลูก แม่ปิเจียนเราจะเจอไหมเนี่ยปิเจียน ไงเราจะเจอเพื่อนใหม่แล้วไหมปิเจียน สงสัยเราจะไม่เจอเพื่อนใหม่นะปิเจียนเอ้ย ไหนว่ามีมะเนี่ยโอ้ยอยากเจออะ ขอสักตัวสองตัวแล้วจับไปได้ไหม ขอแค่ตัวเดียวก็บุญหัวแล้วเนี่ย ข้างล่างครับไม่มีเลย ริโอรุน้อยของข้า ไม่เห็นมีเกิดเลยอะ โอ้โหเสียดาย อุตส่าห์มาเจอไบโอมแบบนี้ จะกลับหาไม่เจอ อะไรแหวะ ไปต่อ บินไปต่อโอเคตอนนี้เราออกจากเขตไอ้นั่นแล้วใช่ไหม ออกจากเขตอะไรวะไอหิมะแล้ว เดี๋ยวได้เวลาเดินครับได้เวลาเดินเดี๋ยวเราเดิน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  เดี๋ยวตอนนี้ขอบินหาก่อน สักครู่สักครู่ แม่อยากจะเจอป่าเบิร์ดเหลือเกิน มีไหมป่าเบิร์ด ไปลงวิ่งต่อครับผม ซึ่งการวิ่งเนี่ยมันจะได้แบบเห็นโปเกมอนได้ชัดง่ายขึ้นไงถ้าบินอยู่มันโปเกมอนมันเกิดไม่ทันมั้ง <laughs> หรือไง โปเกมอนมันไม่เกิด อันนี้คืออะไร ทำไมมันเป็นพุ่มไม้ต้นใหญ่จังเลย นะมึงใหญ่ไปหรือเปล่ากูว่ามึงใหญ่ไปแล้วนะ ใหญ่มากด้วยมึงจะใหญ่ไปไหนเนี่ย ข้างล่างมีเลยไหมไม่น่าจะมีนะครับ ไม่มีเลยว่ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าพอจะมี แหม พอจะมีโปเกมอนสักตัวสองตัวตัวหายากๆไหมจ้าแถวนี้ ขอสักตัวเถอะนะ มีกระรอกครับแถวนี้กระรอกเราไม่ต้องการเลย ก็มีนกน้อยนกน้อยนี่ไม่ต้องการเหมือนกัน ไอ้ผมไปจับไอ้นี่มาเว้ยผมไปจับไอ้ปลานี่ปลากระเบนปลากระเบน ผมไปจับปลากระเบนมาครับซึ่งเอาไว้ขี่เวลาเจอน้ำ เนาะปลากระเบนเอาไว้ขี่ทางน้ำแล้วก็ส่วนลิซาดอนกับปิเจียนนี่ก็เอาไว้ขี่เวลาบิน เพราะว่าถ้าขี่ในน้ำมันเอ้ยโอ้โห อุ้ยทำไมแถวนี้ดอกไม้มันเยอะจังเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยว เจ๊ เดี๋ยวแป๊บนึงเจ๊เขาต้องการเจ๊ TPA มาหาผมหน่อย เห็น ตรงที่เจ๊บอกแล้ว จะอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหสามารถหาป่านี่ให้เลยนะเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวมีตรงไหนไหม มันไม่เห็นมีตัวอะไรเกิดเลยอะเดี๋ยวเจ๊เขาบอกว่ามีตัวดีๆเกิดเยอะเลย แต่ไม่น่าจะมีนะครับเนี่ย ว่าผมลืม save home ไว้บ้านตัวเอง <laughs> เดี๋ยว ต้องกลับไปหาไอ้ไทม์ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาพิมพ์ทับรับเจ๊เข้ามาก่อน รับเจ๊เข้ามาก่อนเจ๊เขาต้องการมาเจอที่แห่งนี้เหลือเกิน อ่ะกินข้าวรองับ งับโอเคเจ๊เข้ามาแล้วครับก็ปล่อยเขาไว้ตรงนี้แหละ หาให้แล้ว มันเดินมาฟุกเจอซะงั้นเฮีย เดินมาเจอซะงั้นโอ้โห โอ้โหแถวนี้ดอกไม้เยอะมากเลยโอ้โห แม่ ดอกไม้เยอะแถวนี้มันจะเป็นที่เกิดของโปเกมอนอะไรอะ ทำไมดอกโอ้โหดอกไม้มึงเยอะไปไหนเนี่ย เยอะ อย่าเรียกว่าดอกไม้เรียกว่าสวนดอกไม้เลยดีกว่าถ้าจะเยอะขนาดนี้นะ ตรงนั้นมีอะไรไหมไม่น่าจะมีครับไปเราเดินทาง วันนี้อยู่กับผมแบ็กกิวซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟพิกโปเกมอนพลัสป่ะใช่ไหมจำชื่อเซิร์ฟตัวเองไม่ได้เพราะกูไม่ได้เป็นคนตั้งนะครับ นั่นแหละครับตอนนี้เราอยู่ที่ป่าลึกกับโปเกมอนอีก3ตัว4ตัวในตัวเราแล้วก็เจอโปเกมอนพวกแมงมุมเราไม่ต้องการ หาตัวอื่นดีวะมีไหมขอสักตัวเถอะนะ อีวีอะไรอย่างเงี้ยมันตอนกลางคืนแล้วครับมันไม่น่าจะเกิดนะไอ้พวกอีวุงอีวีนะใช่ไหม ไอ้ทุบปั๊บแหมสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่จะเป็นแหน่คือหลบได้เว้ย ไหนมีตรงไหนไหม มีแต่ไม้จังเลยตอนนี้ เอ้ยโอ้ยเจอนี่ครับผมบอลคลิกขวาเลยป๊าบได้อะไรมา แตงเบอร์รี่เหรอใช่ไหม แตงเบอร์รี่เอาไว้ทำไมวะ เอ้ยแตงเบอร์รี่เอาไว้ทำไมวะ ไอ้เมื่อกี้นะครับมันจะเป็นของสุ่มปะ เราเหมือนมันจะสุ่มไอ้เนี่ยสุ่มอะไรวะ สุ่มไอเทมปะ เหมือนมันจะสุ่มไอเทมแล้วก็มีโอ้กระตุกโอ้ยเดี๋ยวถ้าล่วงลงไปในชิปหายไววอดเลยเลย มันเอาไว้สุ่มพวกเบอร์รี่ครับผม อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อตัว กระโหลกกะลามาม่ากระป๋องตัวนั้นนั่นเอง ผมตอนนี้ที่ผมอยากได้นะผมอยากได้มินิริวมาก เหมือนมินิริวในเซิร์ฟเรายังไม่มีใครมีปะ ไม่รู้นะว่ามีใครมีหรือเปล่าแต่ว่ามินิริวนี่หายากมากเจอเนียสด้วยเนียสนี่ <laughs> ทำไมตัวเนียสมันโง่ๆกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าขอจับโปเกมอนสัก 2-3 ตัวกลับบ้านได้ไหมเอาละตอนนี้เราจะมาออกตามล่าโปเกมอนดูว่าเราจะสามารถจับได้สักตัวหรือเปล่า ขอให้จับได้เถิดสักตัว นะ ขอสักตัวจริงๆ แล้วจะไม่ขออะไรอีกเลยโอ้โหเจอแมว แมวร่าง3เป็นไงวะร่าง2มีปะ แมวพวกเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยแมว แมวไม่ต้องการแมว ไม่อยากได้แมว ไม่อยากได้แมวเลยแมวไม่เท่ แมวมันน่ารักเกินไปเดี๋ยวเราอดใจไม่ได้เดี๋ยวฆ่ามันทิ้ง เนี่ยเจอแมวแกเจอแมวแก เอ๊ะแมวนี่มันเยอะจริงๆเลยเว้ย ก็ทุบโป๊ะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยทุบได้เนี่ย มีไหมจ๊ะเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่า อะไรวะตัวอะไรวะลิโอรุไม่ใช่ดิมินิริวมันเกิดตอนกลางคืนวะโอ้โหจะผักอะไรมันมาเยอะแยะวะเนี่ยในตัวกู นะครับเขาบอกว่ามินิริวเนี่ยมันเกิดในตอนกลางคืนใช่ไหม ก็มัน ใช้ได้ใช้ได้อยากได้เหมือนกัน เอ้ยเจอตัวไฟว่ะ แต่ไม่ได้ต้องการตัวไฟว่ะ <laughs> เจอตัวไฟว่ะแต่ไม่ได้ต้องการตัวไฟว่ะ นี่คืออะไรที่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีจ้า มีอะไรไหมจ้าแถวนี้ ไม่ทราบว่ามีโปเกมอนอะไรใหม่ๆหายากๆหรือเปล่า อย่างเช่นโอ้ยผักกาด กับหัวไชเท้าเหรอเมื่อกี้ อย่างเช่น ตัวอะไรดีตัวผีอะไรอย่างเงี้ยตัวผีที่มัน เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับเดี๋ยวเดินหาก่อน มีไหมโปเกมอนที่มันหายากๆตอนกลางคืนอยากจะเอาไปเวลให้มันเทพๆหน่อย อยากไปเวลให้มันเทพๆตอนนี้เรายังไม่มีโปเกมอนเวล100เลยเนี่ยขี้เกียจเวล เป็นอะไรเป็นคนที่ขี้เกียจเหลือเกิน มีไหมแถวนี้ขอตัวสักตัวเถอะสักตัวแหม อย่าซ่อนกันเลยอีหนูสักตัวเถอะนะ สักตัวหนึ่งแหม่เงียบกริบเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โหดีจะจีดีจังเลย ถามหาโปเกมอนนี่เงียบตลอด ไม่เห็นมีตัวอะไรเกิดเลย เดี๋ยวทุบขึ้นก่อน ขึ้นมาแล้วเอาเชียชิบหายหิวอีก มีเนียสครับแถวนี้มันมีแต่เนียสเนาะเนียสเยอะมากเลยเซิร์ฟเรา แต่ผมว่ากะว่าไอ้ตัวผีมันน่าจะเกิดอยู่ในนี้ใช่ไหม ขอร้อง ช่วยเกิดอยู่ในนี้ได้ไหมตัวผี ขอเจอสักตัวสองตัวก็ยังดี โอ้โหมีนกฮูกครับผม นกฮูกตอนตัวเฮียนี้มันเกิดตอนกลางคืนอยู่แล้วนี่หว่า นกฮูกเกิดตอนกลางคืนอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีนะ เราไม่น่าจะมีด้วย มาเฟลหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่เห็นมีตัวอะไรเลย ไปขี่พีเจียนดีกว่า เดินมาไกลแล้ว พิเจเดี๋ยวกำลังจะขี่ขึ้นเจอ ตัวไรนะฮะ อยากได้ตัวเนี้ย ไปเก็บในคอร์รัปชัน จะดีป่ะวะ แต่อย่าพึ่งดีกว่า อยากได้ตัวเมื่อกี้ว่าจะเอาไปเก็บไว้ไม่เห็นมันเท่ดี เพราะมันแบบเลื้อยแบบ smooth มาก เลื้อยแบบ แบบผิวไหวดังสายน้ำไหนวะมีตัวเลยไหมเฮ้ยตัวนี้เขาบอกว่าเก่งตัวนี้เขาบอกว่าเก่งแต่มันทำไมมีเยอะจังวะ ตัวนี้เวล36ล่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่าเก่งเราขอจับไปหน่อยแล้วกัน สักตัวแม่ไอ้สองบอลนี่ไม่เท่าไหร่เวล25เหรอ เจอพีเจียนเวล36เข้าไปซะโป๊ะมา พีเจียนลูกพ่ออย่าให้พ่อผิดหวังนะลูกนี่ดีมากลูกพ่อดีมาก อีกทีอีกทีลูกอีกทีลูก แม่ลูกมึงจะค้างหรือเซิร์ฟโอเคครับแล้วเราก็จับเลย Ultra Ball ขอให้ได้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตเหี้ย มาพึ่งไสยศาสตร์แทนแล้วตอนเนี้ยอ้าวได้แล้วครับโอ้โห มาแล้วครับตอนตัวหนึ่งตัวแรกของคลิป แม่เป็นอะไรที่ดีใจเหลือเกินแล้วก็มีตัวนี้เกิดต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ มีอีกไหม มีอีกไหมตอนนี้มีอีกไหม แหมดูจากวี่แววแล้วน่าจะเงียบกริบ มันต้องหาโปเกมอนที่มันเกิดตอนเช้าป่ะ อยากได้โปเกมอนที่มันเกิดตอนเช้าอ่ะตอนเช้า ฉันอยากได้โปเกมอนที่เกิดตอนเช้านะยะ ไม่อยากได้พวกที่เกิดตอนกลางคืนเลย โอ้โหมีน้ำแถวนี้ด้วยเว้ย มีมินิริวเกิดไหมเนี่ย มินิริว มินิริวแจ๋มินิริวมันเกิดตอนกลางคืนหรือเกิดตอนเช้าวะ ว่าลืมหาข้อมูลมาเลย อาจจะเลยแล้วกูมาทำอะไรไม่เคยมีข้อมูลมาก่อนหรอก บินหาแถวๆนี้ดูหน่อยดิ จะมีไหม ตัวดีๆสักตัว พอที่เราจะจับกลับบ้านได้ มีแต่ไอ้พวกนี้อ่ะปลากระโห้เยอะๆมีแต่พวกปลาใช่ไหม มีเลยไหมเนี่ย มีปลาแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับมีแค่ปลา นอกแถวนั้นน่าจะมีแค่ปลานั่นแหละ เออว่ะ มีแค่ปลาจริงๆด้วย โอ้โหประชดนะเนี่ยมึงมีแค่ปลาจริงๆเลยเหรอเอ้ยนี่ เราเจอป่านี้ครับผมป่าเบิร์ด ป่าเบิร์ดนี่ไอ้นั่นจะเกิดไอ้อะไรวะนกเมฆปะ นกเมฆจะเกิดครับผมเฮ้ยสอง พี่ต้องการเหลือเกินนกเมฆจ๋า นกเมฆกับไอ้ อะไรวะ อีวุยปะเออนะฮะอีวุยจะเกิดด้วย เอออีวุยมันจะเกิดในเนี้ยเกิดง่ายนะ แต่มันต้องเป็นตอนเช้าไม่ใช่เหรอ เออนี่จะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว นี่เป็นไงจะเช้าพอดีเลยโอ้เป็นอะไรที่เหมาะเจาะและแกนแน่แฮ่แฮ่แฮ่เดี๋ยวกูเดินหาก่อน มีไหมนะแถวนี้แม่มีแต่นางสาวไทย สวัสดีนางสาวไทย นางสาวไทยสวยนะเราอะ แหมหน้าตาใช้ได้เลย เช้าเลยครับตอนนี้ เย็ดเช้าแล้วว่ะเช้าแล้วว่ะ เย็ดเช้าแล้วว่ะ มีไหมวะ ขอเจอสักตัวไม่ได้เหรอ ขอตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีอีวีน้อย อีวีน้อยเรามีไอ้นั่นไหมหิน เรามีหินธาตุสายฟ้าครับเราสามารถทำอีวีสายฟ้าได้ด้วย เอ้ยมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าอีวีจ๋า เกาะสักตัวไม่ได้เลยไงวะ โอ้โหมึงจะบอกแล้วมึงไม่เจอเลย เฮ้ยสักตัวนะ เชื่อเหอะสักตัวแล้วชีวิตจะรุ่งลิ่งเลย เฮ้ยเสียงอะไรอ๋อไอ้ ร่างแรกของสเปียร์ครับผม ไม่ได้ต้องการเลยร่างแรกของสเปียร์แล้วก็มีไอ้พวกซุปเปอร์แมลงเต่าทองอยู่เยอะเลยเนี่ยแถวเนี้ย ทำไมเจอแต่พวกมึงจังเลยไอ้ตัวที่อยากได้เหรอมึงไม่เจอนะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าตัวอะไรความจริงก็นก โถก็แค่นกอย่าเพิ่งเอามาหลอกกันสิ ขอเจออีวีสักตัวกันได้ไหม สักตัวเถอะนะ อีวีนะ เอ้ยผมว่าเราจะเจอไหมเนี่ยอีวีเนี่ย มันเป็นโปเกมอนหายากระดับหนึ่งเลยนะ เออมันเป็นโปเกมอนหายากระดับหนึ่งเลยนะอีวีเนี่ย มีแต่พวกโปเกมอนหน้าเก่าเดิมๆได้เลยอะ เออวะ อะไรวะกูเซ็งเลย มีปลาด้วยโอ้โหในบ่อเล็กๆมึงยังจะมีปลาเนาะ มีไหม เสียงอะไรแป๊ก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 อยู่เนี่ย ฮะ มีอะไรเข้าไปบักอยู่ในนั้นหรือเปล่า อ่ะปล่อยเขาตายไปครับตายตามธรรมชาติ นี่ก็จะมีแต่หนอนผีเสื้อครับแถวนี้ โอ้ยโอเค อ่ะเดี๋ยวผมว่าคลิปนี้เราคงไม่เจออะไรแล้วมั้งเนี่ยฮะโอ้โหบ้าเลยไม่มีตัวเลยที่จะเกิดเลยแหละ ขอสักตัวก็ไม่ได้เลยแหละ การท่องโลกกว้างของเราเฟลครับผมคลิปนี้ได้มาหนึ่งตัวก็คือ ไอตัว ซังกูสุ ซังกูสุ ซังกูสุนะครับผมเป็นโปเกมอนเลเวล25เพศผู้ปะเพศผู้ปะถ้ามันเป็นไอ้นั่นชี้ลงอะหรือเพศเมียวะเพศเมียหรือเพศผู้ไม่รู้ นะฮะก็อ่ะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาตามล่าหาโปเกมอนต่อ เดี๋ยวคลิปหน้ามาหาโปเกมอนต่อ เรามาหาดูซิว่าเราจะหาอีวีจากป่านี้ได้หรือไม่นะจ๊ะโอเคบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมเดี๋ยวขอจับไปตัวนี้ก่อนได้ไหม โอ้โหสักตัวเถอะนะสักตัวเหอะมา อันตาบอลจับได้ไหมจะได้ไหม ขอให้ได้ ขอให้ได้ ขอให้ได้ถ้าเราตีมันคือมันตายครับผมก็เลยไม่อยากตีขอให้ได้ได้ได้ดิวะ ได้ดิ ได้เย็ดเคได้ด้วย โอเคครับขอบคุณทุกคนมากที่รับชมบ๊ายบายไปละ เชดโดได้ด้วยเว้ยโอ้โหดีใจ ได้ด้วยตัวหนึ่งอย่างน้อยไม่ได้อีวีก็ได้ตัวนี้ก็ได้เนี่ยไอตัวเนี้ย